อ้าว หายไปหนึ่งคน เรียบร้อย
ฮัลโหลเริ่มได้แล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล เริ่มได้แล้วครับอัดอยู่
เริ่มได้แล้วนะ ก็ พี่นัทก็ เริ่มอ่านได้เลยครับแล้วก็แนะนำโน่นนี่นั่น
อุ้ยอัดไปแล้วอัดไปแล้วอัดไปแล้ว ครับตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟของพี่ก้องนะครับ แล้วก็มีใครอยู่เนี่ยไอซ์ แล้วก็พี่ก้องสองคนใช่ไหมตอนนี้ มนคุงเพิ่งออกไปตะกี้นี้ จัดวิธีแบบเหงาๆตะกี้คนออกมาเยอะมากเลย
อืมโอเค
เด็กๆต้องไปโรงเรียนพรุ่งนี้
ใช่เด็กๆต้องไปโรงเรียน่
ใช
นี่คือวิธีอะไรเหรอครับตอนนี้
อะไรนะครับพี่นัท
อันนี้คือวิธีอะไรนะพิธี
บวงสรวงฮะ
บวงสรวง ว้าว ไม่เคย อะไรอย่างนี้มาก่อน ไม่เคยมาอัดพิธีบวงสรวงมาก่อน
โอเคพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับอัดมาหนึ่งนาที33วิละ
อ้าวเจ้าคุณปีพาดไปไหนแล้ว
เอา
อยู่ครับอยู่
อือหือ
โห
นอนน็อกเลยอะ
<laughs>
เหมือนคนเหมือนทำอะไรคาลางกันอยู่
มี <laughs> เมาคาลาไม่ใช่อะ โอ้โห มีวงปี่พาทย์ด้วย โหนี่คือพิธีที่แบบบวงสรวงพระที่นั่งสามองค์ใช่ป่ะพี่เพิ่งสร้างเสร็จสามองค์
ใช่ครับ
ก็มีวิหารสมเด็จมีศรีสันเพชรแล้วก็สุริยะอมรินทร์สามองค์เลยแล้วหลังจากนี้จะสร้างอะไรต่อครับเซิร์ฟนี้ อืม
ก็พระราชฐานชั้นในครับ
อ๋อชั้นในด้วยก็คือทั้งวังเลยใช่ป่ะพี่กอง
ใช่ครับ
โอ้โห แล้ววัดศรีสันเพชรด้วยป่ะครับ
ด้วยครับ
เย่ พี่กอง save เซิร์ฟไว้เลยนะครับสำรอง map ไว้เยอะๆเดี๋ยวไม่ map มันยังไม่หายอีก น่ากลัวมาก แต่เซิร์ฟนี้สวยมากๆเลยครับ สุดยอด
ให้เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยครับ
ได้ครับ
เริ่มเลย
สาธุการเลย
เอาเลย โหดนตรีไม่มา ล้านหน้าจริงๆโคตรโหด
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กราบครับกราบ อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
นี่เสียงใครอะ
พุทธัสสะ สีภา
โอ้โห ถอดเสื้อออก เอาเนน โอเคมีการปักธูปด้วย สัญญาณไม่ค่อยดีครับตอนนี้ เออ นี่ขนาดในเกมนะเนี่ยขนลุกเลย <laughs>
เอกรัตเต เมรุนะคาเนเกหะ
สัญญาณเชื่อมต่อไม่เสถียร อย่างเวเลย เออรู้สึกว่าสัญญาณเชื่อมต่อไม่เสถียรนะครับตอนนี้ เป็นไรเนี่ย
สา ทันตาโส
โอ้ เย แปลกแปลกแปลกๆ โอเค โฟเลยเนี่ย เสียงในเกมไหมเนี่ย อืม นี่คือพี่เขาตีแล้วหน้าจริงๆ <laughs> เข้ากับบรรยากาศมาก เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ออกทะเล การอ่านโองการบูชาองค์เทพยดาทั้งหลาย โอม นะมะหะศิวายะ โอมนะมะหะศิวายะ โอมนะมะหะศิวายะ โอมนารยะนายะนะมะหะ โอมนารยะนายะ
ถึงไม่ล่ะ
โอมนารยะนายะนะมะหะ โอมพรหมเทวะนะมะหะ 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 โอมกเนชายะ โอมกเนชายะ โอมกเนชายะนะมะหะ โอมวิชูกัมมะนะมะหะ โอมชูกัมมะนะมะหะ โอมชูมะ เวรสมิ เขสันติกุเวรเทวามิติกาเตปิตุมเหนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ วิรูปักโข
เชี่ยแม่ง
ยัสมิงสมหาราชาสันติวิรูปักขเทวามิติกาเตปิตุมเห นุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ วิรุณหครัสมิงทิสาภาเคสันติวิรุณหคเทวามิติกาเตปิตุมเหนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ กันตรัตตะ ยัสมิง เทวามิติกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ ปี่พาทย์ทำเพลง
โอ้โหเชี่ย
ปี่พาทย์ทำเพลงตระนิมิต ซี ซีซี
อืม
พระชิน วร กา ใส พระปกเกศ ค่ำเช้าและเพลางาย เป็น เดินที่สุขสวัสดิ์ตั้งใจปฏิบัตินมัสการพระชินสี ยกกรขึ้นเหนือเกล้าสดุดนิ้วดุษฎี คุณพระปกเกสีทั้งค่ำเช้าและเพลางายอันข้าจะไหว้ พระนารายณ์พรหม เทพเทวดาทั้งหลาย พรชัย ใน
โอ้เสียงหาย
ความ
ก็ ยังไงดีเนี่ย โอ้โหสุดยอดมาก ตัดก่อนตัดก่อน